ชาวราศีมีน เดือนตุลาคม 2568 พื้นดวงประจำราศี ชาวราศีมีนเป็นคนที่มีจินตนาการสูง และมีความเมตตาสูงค่ะ คุณมีความอ่อนโยนและเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีมากๆ แถมยังมีสัญชาตญาณที่แม่นยำและรักความสงบ แต่ก็อาจมีมุมที่ค่อนข้างไม่แน่นอนและขาดความมุ่งมั่นในบางเรื่องไปบ้างนะคะ การงาน การงานในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมีนจะมีความก้าวหน้าและมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อิทธิพลดาวพฤหัสบดี อาจนำมาซึ่งโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่คุณจะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ หรือมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ที่มีไอเดียแปลกใหม่ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีเลยค่ะ การเงิน ในเดือนตุลาคมนี้ การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ อิทธิพลดาวศุกร์อาจทำให้มีรายได้พิเศษจากงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือการติดต่อกับชาวต่างชาติ แต่ก็อยากให้ระวังรายจ่ายที่อาจเกิดขึ้นจากเรื่องส่วนตัวหรือความสุขส่วนตัวที่ต้องใช้เงินซื้อมานิดนึงนะคะ ความรัก ความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะโดดเด่นและเต็มไปด้วยความโรแมนติกค่ะ อิทธิพลดาวอาทิตย์จะนำพาความสุขและความอบอุ่นมาให้ คนมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและเข้มข้นมากขึ้น ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่น่าสนใจในแวดวงสังคม หรือจากการเดินทางท่องเที่ยว เตรียมตัวให้ดีค่ะ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมในเดือนนี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ แต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของความเครียด ที่อาจมาจากการทำงานที่หนักขึ้น และการพักผ่อนไม่เพียงพอที่อาจส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ค่ะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดด้วยนะคะ โชคลาภ เป็นเดือนที่ดีของชาวมีนค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือจากการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีเกินคาดหมาย มีโอกาสได้รับของขวัญหรือทรัพย์สินมีค่าจากคนที่คุณรัก หรือจากช่องทางที่คาดไม่ถึงด้วยค่ะ สรุปคำทำนายชาวราศีมีน การงาน ก้าวหน้าและมีโอกาสใหม่ ๆ เข้ามา ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายได้จากหลายทาง แต่ต้องระวังรายจ่าย ความรัก ความรักโดดเด่นและเต็มไปด้วยความโรแมนติก คนโสดมีโอกาสเจอคนน่าสนใจ สุขภาพ แข็งแรงดี ควรระวังความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ โชคลาภ ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรือการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ